ท่านผู้ชมครับทีมข่าวรายการนุชฟลายวันนี้อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรครับมาดูเรื่องราวของเกษตรกรที่เขาประทับใจนุชฟลายทั้งสูตร1และก็สูตร2ครับผมอยู่ในสวนมะนาวโอ้โหใหญ่มากครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้เกษตรกรอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรฮะ
มะลิวัลย์พับจุ้ยค่ะ
คุณมะลิวัลย์นะครับตรงนี้คือบ้าน
หมู่7วัดหลวงค่ะ
ตำบล
ตำบลท่าบัว อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
อำเภอ จังหวัด พิจิตรนะครับที่นี่เขาปลูกต้นมะนาวเยอะมากเลยนะครับอันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวของมะนาวที่นี่เนี่ยแต่ก่อนนี้เป็นยังไงบ้าง
โหแย่มากเลย ไม่มีลูก แล้วเหลือง
เหรอฮะ
ค่ะ เหลืองและเป็นแทงเกอร์ ค่ะ
ไม่มีลูกเลย
ไม่มีลูกช่วงเมื่อปีที่แล้วของหนูนี่คือมีน้อยมากเลย
เหรอฮะโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวนี่เป็นไง
ค่ะ ออกแล้วร่วงค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
บางทีลูกก็แทบจะไม่มีเลย
ค่ะ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ไม่คือพูดกันง่ายๆ คือไม่ค่อยมีเก็บกับเขาอะเก็บก็น้อย
ไม่ค่อยมีเก็บ นะครับ
ค่ะ
ผลผลิตไม่ค่อยจะออกว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
ปัญหาตรงนี้เองนะครับเขารู้จักนุชฟอร์ไลฟ์สูตร1และก็นุชฟอร์ไลฟ์สูตร2นะครับในมือของเกษตรกรนี่ให้พี่น้องประชาชนท่านเกษตรกรได้ดูกันนิดนึงนี่เห็นไหม ใช้สูตร1และสูตร2ครับบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วต้องเอามาฉีดพ่นที่ต้นมะนาวทั้งสวนเลย
ค่ะ
นะครับใช้ส่วนผสมยังไงอ่ะ
คือใช้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผมครับ
ครั้งแรก พอครั้งที่2หนูใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
โอ้เหรอฮะนะครับยกตัวอย่างเช่นต้นมะนาวที่อยู่พุ่มข้างหลังผมเนี่ยนะอ่ะคุณพี่ต้องบอกหน่อยที่ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ คือมันมีปัญหาว่ามันต้นมันสมบูรณ์นะคะ แต่ว่ามันไม่มีลูก มันมีลูกออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลูกเดียว
เหรอฮะ
ค่ะ
โอ้มีลูกเดียว
ลูกเดียว ค่ะ
ต้นทั้งต้นมี
มะนาว2 ปีแล้ว แต่อันที่จริงมะนาว2 ปีมันน่าจะมีลูก
โอ้
มันจะดก
ครับ
เห็นของเขาอะนะ แต่อันนี้ของนี่มันไม่มีอะ
ทำยังไงก็ไม่มี
ทำยังไงมันก็
ทุกวิถีทางแล้ว
ออกมามันก็จะเป็นลูก2 ลูกแล้วมันก็จะร่วง
เหรอฮะนะหลังจากฉีดพ่นนุชฟอร์ไลท์สูตร1แล้วก็สูตร2เอาผนวกบวกกัน2สูตรเลยเหรอ
บวกเลยค่ะ
เหรอฮะโอ้นี่สองแรงแข่งขันเลยนะเป็นยังไงบ้าง
บวกเลย ค่ะ มันดีขึ้นนะคะ จากใบก่อนมันจะเป็นหยิกๆแบบนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วใบมันก็จะดีขึ้นมะนาว
เหรอฮะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะออกมาพร้อมกับยอดแตกออกมาเลย
โอ้นี่
เนี่ย มันจะออกมาเลยเนี่ย
โอ้นะความประทับใจก็
แล้วลูกโตไวค่ะ
ลูกมันโตไป
เพราะว่าตอนที่หนูได้มานี่ยานี่ที่ใช้ครั้งแรกนี่คือมัน ไม่รู้สึกเจอปลายเดือนที่แล้ว
ฉีดพ่นไปกี่ครั้งฮะ
ครั้งที่3เมื่อวันที่18
โอ้ครับก็เพียงไม่กี่วันเอง
ค่ะ
ความประทับใจก็คือมันออกดอกแล้วก็ติดผลเต็มต้นเนี่ยนะ
ติดผลรอบต้นเลย
เหรอ
แล้วตอนที่ฉีดหนูฉีดโคนด้วยนะคะ
ฉีดที่โคนด้วยนะเดี๋ยวลองมาเดินดูรอบต้นเนี่ยเกษตรกรดูรอบต้นนะออกรอบต้นจริงหรือเปล่าเพราะจากที่
มัน
ไม่เคยออกเลย
งามแล้วมันงามสมบูรณ์แต่มันไม่ยอมออก
ไหนลองชี้ผมดูหน่อยที่มันเต็มต้นยังไง
มันเต็มต้นเนี่ยมันจะรอบเลยค่ะเนี่ย
ไหนฮะ ไหนฮะไหนฮะ
เนี่ย
ไหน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 
เนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมเต็มต้นเลย
มันจะมีรอบเลยทั้งข้างในข้างนอก
โอ้โห เกือบทุกยอดเลยเนาะ เกือบทุกยอดเลยฮะ นะ
เนี่ยมันจะมีข้างในอยู่
เหรอฮะ แล้วพวกโรคแคงเกอร์แต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเบาไหม
เบาเลยค่ะ
เลยฮะ
ตอนแรกใบนี่มีแต่แทงเกอร์กิ่งก็เป็นแทงเกอร์
นะ
ใบเก่านี่มันคือที่เป็นอยู่ก่อนมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย
อันนี้คือใบเก่าๆ
ใบเก่า
แล้วใบใหม่ออกมา
แล้วใบใหม่ออกมามีไหม
ใบใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้
โอ้
เป็นอย่างนี้
นี่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ใบใหม่เห็นแล้วแตกยอดอ่อนออกมาเยอะมาก
เนี่ย
นะสมบูรณ์จริงๆครับนะใบเขียวเข้มลำต้นก็เลยอวบเพราะฉีดลงรากใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ
นี่คือผลดีที่เกิดขึ้นตามมาของต้นมะนาวเนาะก็คิดว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตจะเก็บได้เยอะมากกว่า
ก็มากกว่า
นะครับ
ทุกปี
กว่าที่ทุกๆปีว่างั้นเถอะความประทับใจเป็นไงครับ
ค่ะ ก็ประทับใจคือ สูตร1และสูตร2เนี่ย
ครับ
ดีมากๆเลยก็จะ
ครับของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์
ครับ มีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านบ้างเชิญฮะ
ก็จะฝากว่า สูตร1สูตร2ของนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยค่ะ ใช้ดีมากเลยสำหรับพืชที่ไม่มีลูกไม่ติดดอก คือจะใช้ได้ทั้งมะนาวทั้งส้มทั้ง ผักที่เรากินอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะนุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆ